โอเคครับ ตอนนี้เรามาทำภารกิจอีกแบบนึงนะฮะ ก็คือวันนี้เรามาช่วยกันทำคันกั้นนะฮะที่บริเวณอาคารภายในศิริราชนะครับ จุดที่เราจะไปคืออาคารโรคหัวใจนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าคันของเราเป็นยังไงครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่อาคารศูนย์โรคหัวใจนะครับ อันนี้ก็ภารกิจป้องกันอาคารโรคหัวใจนะฮะที่ศิริราชครับวันนี้ก็มีสมาชิกเยอะมากเราต้องป้องกันแบบนี้ครับวันนี้ครับยอดครับพี่อันโอเคฮะตอนนี้คันแรกของเราคันกั้นน้ำข้างในก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราทำคันกั้นน้ำกั้นห้องไฟฟ้านะครับ ของอาคารศูนย์โรคหัวใจสมเด็จพระบรมราชินีนาถนะฮะเพราะว่าอาคารนี้สำคัญมากครับห้องนี้เป็นห้องไฟฟ้าซึ่งผู้ป่วยโรคหัวใจอยู่ที่เยอะอยู่ที่นี่เยอะมากนะฮะฉะนั้นนี่คือห้องถือว่าเป็นห้องของชีวิตก็ได้ครับที่นี่เรียบร้อยครับ
เละลุย
ยอดครับ
ไว้ตรงไหนเนี่ย
อันนี้คืออีกจุดหนึ่งที่มากั้นนะครับ ทางด้านนอกและด้านในภารกิจเสร็จสิ้นครับ วันนี้เราทำได้เท่านี้นะฮะก็ช่วยกันสร้างถุงทรายเป็นคันกั้นน้ำฮะวันนี้ผมยืนอยู่ที่ท่าน้ำศิริราชครับอยากให้เห็นบรรยากาศจริงครับว่าน้ำเยอะมากครับที่แม่น้ำเจ้าพระยาครับลองดูนะครับ ดูรอบๆครับ บรรยากาศด้านฝั่งนั้นธรรมศาสตร์นะครับโอ้ยน้ำค่อนข้างสูงมากครับและน้ำแรงมากครับ เดี๋ยวจะได้เห็นนะฮะกำแพงของศิริราชนะครับ นี่ครับขอบคุณมากครับ